แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เอาชีวิตรอดกันอีก ครั้งนะคะ ที่มีของแบบนี้ก็เพราะคลิปก่อนนะคะ คลิปก่อนที่อัดไปลืมเปิดกล้องนะคะ ก็เลยได้เหล็กมาแบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ นี่คือบ้านของเรานะคะ ไปหาทรายมาทำกระจกกันดีกว่าเนาะ ทราย นี่นะคะ อาจจะมีแหลกๆบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปกันเลย ในบ้านน้อยดอก อาจจะคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะ นี่อยู่ในเวอร์ชัน 0.15.10 นะคะ ทุกคนอยู่เวอร์ชันอะไรเอ่ย บอกหน่อยได้ไหม ได้จบมาแล้วนะคะ เอาด้านนี้ด้วยนะคะ นอนกันก่อนดีกว่าเนาะ ใครอยากให้พี่เล่นเวอร์ชันไหนไหนก็บอกนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่หายไปนานนะคะ กระจกหาย เดี๋ยวนะคะ เอากระจก ไปขุดกระจกใหม่ ใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ใครสนใจทำงานกับพี่ไหมคะ เป็นงานแบบ หาคน เข้าร่วมงานแล้วก็ได้เงินประมาณ คน ถ้าหาได้คนหนึ่งก็100นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก ไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง IP ไว้ให้ ด้านล่าง ก็จะแหลกๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ